ครับวันนี้เราก็มาอยู่บริเวณจุด คลองส่งน้ำสายสองขวากมที่ สิบหกบวกเจ็ดร้อย นะครับซึ่งเป็นบริเวณหลังวัดท่ากระทุ่มนะครับตรวจสอบพบมามีถนนคันคลองพังชำรุดเสียหายบางส่วนนะครับสาเหตุก็เนื่องมาจากว่า ฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นถนนที่สำหรับใช้งานสำหรับรถเบานะฮะส่วนถนนหลักจะเป็นถนนสาย ฝั่งขวาของคลองนะฮะซึ่งเป็นความรับผิดชอบของกรมทางหลวงชนบทสาเหตุก็คือเนื่องจากว่ากรมทางหลวงชนบทได้ดำเนินการปิดถนนฝั่งขวาของคลองนะครับเพื่อทำการซ่อมแซมผิวจราจรทำให้รถ บรรทุกหรือรถที่ใช้สัญจร ปกติฝั่งนู้นต้องหันมาใช้เส้นทางฝั่งซ้ายของคลองซึ่งเป็นถนนที่ใช้เป็นสำหรับทางลำเลียงชั่วคราว นะครับก็การรับน้ำหนักก็อาจจะไม่ดีเท่าถนนของกรมทางหลวงชนบทนะครับซึ่งได้ตรวจพบว่ามันมีการชำรุดเสียหายบางส่วนก็โครงการส่งน้ำและอุตสาหธรรมกาก็จะได้ดำเนินการประสานงานเรื่องการซ่อมแซมกับสำนักงานชลประทานที่ สิบสาม เพื่อดำเนินการซ่อมแซมให้ถนนกลับมาใช้งานได้ตามปกติดังเดิมครับ